ผมว่าท่านผู้ฟังหลายท่านเนี่ยน่าจะเคยได้ยินประโยคคลาสสิกประโยคหนึ่งนะครับ ก็คือคำว่าศัตรูของศัตรูคือมิตร แต่ในโลกของธุรกิจเทคโนโลยีเนี่ยบางครั้งศัตรูที่รักก็กลับกลายมาเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยข่าวใหญ่ในวงการไอทีเลยนะครับ เป็นดีลที่หลายคนคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ดีลที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราใช้งานสมาร์ทโฟนไปตลอดกาลนั่นก็คือการจับมือกันระหว่าง Apple และ Google ลองจินตนาการดูนะครับสองยักษ์ใหญ่ที่ขับเคี่ยวกันมาตลอด 20 ปี ฝั่งหนึ่งคือเจ้าพ่อ Walled Garden ที่หวงแหนความเป็นส่วนตัวและระบบปิดอย่าง Apple ส่วนอีกฝั่งคือเจ้าแห่งข้อมูลและอินเทอร์เน็ตอย่าง Google วันนี้พวกเขาตัดสินใจเดินจูงมือกันเข้าสู่ยุคใหม่ของ AI เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับทำไม Apple ถึงยอมกลืนน้ำลายตัวเอง และดีลมูลค่ามหาศาลนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบกับเราคนที่ถือ iPhone อยู่ในมือตอนนี้ยังไง ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับ ผมดนทลาดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Daily รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจ ผมว่าข่าวใหญ่ที่สุดที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือดีลครั้งประวัติศาสตร์นะครับ ที่ Apple ตัดสินใจที่จะใช้ Google Gemini มาเป็นสมองของ AI ในผลิตภัณฑ์หลักของพวกเขาอย่าง iPhone โอ้โห เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากๆ ของวงการเทคโนโลยีในวันนี้เลยนะครับ ซึ่งหากเราลองย้อนเวลากลับไปนะครับจำได้ไหมครับว่าเมื่อประมาณปี 2010 สตีฟ จ็อบส์เคยโกรธแค้น Google มากมายขนาดไหน ตอนที่ Android เริ่มตีตลาด เขาถึงขั้นประกาศทำ Thermonuclear War ใส่ Google เพราะมองว่า Apple กำลังถูกขโมยไอเดีย ตั้งแต่นั้นมาเนี่ย Apple ก็พยายามสร้างโลกของตัวเองมาโดยตลอดนะครับ พยายามที่จะทำแผนที่เอง พยายามทำระบบค้นหาเองในบางส่วน และที่สำคัญก็คือ Siri นั่นเอง เมื่อประมาณ 1-2 ปีที่ผ่านมา หรือช่วงปี 2024 ถึงปี 2025 พวกเราตื่นเต้นกันมากใช่ไหมครับ ตอนที่ Apple เปิดตัวสิ่งที่เรียกว่า Apple Intelligence ตอนนั้นภาพฝันที่ Apple ขายให้เราก็คือ Siri ยุคใหม่ที่จะฉลาดเป็นกรดเข้าใจทุกบริบทและทำงานแทนเราได้ทุกอย่าง พวกเขาเอาไปเปรียบเทียบกับ Chat GPT หรือ Gemini ของ Google ว่าของ Apple เนี่ยจะเหนือกว่าด้วยการทำงานแบบ on device หรือการประมวลผลบนตัวเครื่อง แต่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคืออะไรครับ เพราะว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุค Apple Intelligence ที่ผ่านมา มันค่อนข้างที่จะแป๊กนะครับ ไม่ใช่ว่ามันใช้งานไม่ได้เลยนะครับ แต่มันไม่ได้ให้ความรู้สึกว้าวหรือเปลี่ยนวิถีชีวิตเหมือนตอนที่เราเริ่มใช้ Chat GPT ใหม่ๆ ปัญหาใหญ่ที่สุดไม่ใช่เรื่องของฟีเจอร์นะครับ แต่มันคือความรู้สึกและประสบการณ์การใช้งาน Siri ที่เราคาดหวังว่าจะกลายเป็นจาวิสเหมือนในหนัง Iron Man กลับยังเป็น Siri คนเดิมที่บางครั้งเนี่ยก็ยังฟังเราไม่รู้เรื่องนะครับ หรือตอบคำถามง่ายๆไม่ได้ ความล้มเหลวในการสื่อสารและการทำให้ผู้ใช้งานทั่วไปรู้ตัวว่ากำลังใช้ AI อยู่ คือโจทย์หินมากๆที่ Apple แก้ไม่ตกมาตลอด 2 ปี Apple ดูเหมือนจะสับสนนะครับ จะไปทางซ้ายก็กลัวเรื่อง Privacy หรือความเป็นส่วนตัว จะไปทางขวาก็กลัวตามคู่แข่งไม่ทัน จะทำการตลาดยังไงให้คนเข้าใจว่านี่คือของใหม่ไม่ใช่ Siri เวอร์ชันอัปเกรด และความสับสนนี้เองนะครับที่ทำให้เกิดดีลหยุดโลกครั้งนี้ Apple รู้ตัวแล้วนะครับว่าลำพังแค่เทคโนโลยีที่ตัวเองซุ่มทำมันไม่พอที่จะสู้ในศึก AI ที่วิ่งเร็วระดับแสงได้ พวกเขาต้องการสมองที่ใหญ่กว่าทรงพลังกว่า และที่สำคัญคือพร้อมใช้งานทันที และนั่นคือที่มาของการหันหน้าไปหาคู่รักคู่แค้นอย่าง Google ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าดีลนี้เนี่ยมันมีไส้ในเป็นยังไงบ้าง และทำไมผมถึงคิดว่ามันเป็นการผ่าตัดสมองครั้งใหญ่ของ Apple ข่าวที่ออกมาก็คือ Apple และ Google ได้ตกลงเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรระยะยาว โดยใจความสำคัญก็คือ Apple จะนำ Google Gemini เข้ามาเป็น Foundation Model หรือโมเดลพื้นฐานสำหรับขับเคลื่อน Apple Intelligence และ Siri นับจากนี้เป็นต้นไป คำว่า Foundation Model เพื่อนๆลองนึกภาพตามนี้นะครับ เปรียบเสมือน Apple เป็นคนสร้างตัวถังรถยนต์ที่มันดูสวยงาม สร้างพวงมาลัยที่จับถนัดมือ สร้างเบาะหนังที่นั่งสบาย ซึ่งนี่คือ iOS และ Interface ที่เราคุ้นเคย แต่เครื่องยนต์ข้างในที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนรถให้วิ่งไปข้างหน้า เดิมที Apple พยายามสร้างเครื่องยนต์เอง มันยังแรงไม่พอนะครับ แถมยังกินน้ำมันอีกด้วย ตอนนี้ Apple เลยตัดสินใจถอดเครื่องยนต์ตัวเก่าออก แล้วไปยกเครื่องยนต์ V12 Turbo ซึ่งก็คือ Gemini นั่นเอง จากโรงงานของ Google มาใส่แทน แม้ตัวเลขทางการเงินเนี่ยจะยังไม่ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่นักวิเคราะห์ใน Wall Street ประเมินกันนะครับว่าดีลนี้เนี่ยอาจจะมีมูลค่าสูงถึง 1,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 30,000 กว่าล้านบาทต่อปี ที่ Apple จะต้องจ่ายให้ Google หรืออาจจะเป็นรูปแบบการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ที่ซับซ้อนกว่านั้น แต่ที่แน่ๆคือสัญญานี้เป็นสัญญายาวอย่างแน่นอน คำถามที่น่าสนใจก็คือทำไมต้องเป็น Google ทำไมพวกเขาไม่ไปแต่งงานกับ Chat GPT ไปเลยให้รู้แล้วรู้รอดนะครับ ซึ่งหลายคนน่าจะจำกันได้นะครับว่าตอนแรก Apple ก็มีการผนวกรวม Chat GPT เข้ามาใน Siri ที่เวลาเราถามอะไรยากๆเนี่ย Siri ก็จะเด้งขึ้นมาถามว่าให้ฉันส่งคำถามนี้ไปหา Chat GPT ไหม ก็ต้องบอกว่าระบบนี้เนี่ยมันแก้ขัดได้นะครับ แต่มันมีรอยต่อเยอะเกินไป การต้องคอยกดยืนยัน หรือการที่แอปต้องสลับกันทำงาน มันไม่ลื่นไหลแบบที่สาวก Apple ชอบนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย Apple มองขาดแล้วนะครับว่าในระยะยาวโครงสร้างพื้นฐานหรือ Infrastructure คือกุญแจสำคัญที่สุด Google มีสิ่งที่คู่แข่งรายอื่นยากจะตามทัน นั่นก็คือ Google Cloud นั่นเอง และประวัติศาสตร์การเป็นเจ้าแห่งอินเทอร์เน็ตมาตลอด 25 ปี Google มีสายเคเบิลใต้น้ำของตัวเอง มี Data Center กระจายอยู่ทั่วโลก พวกเขาพิสูจน์แล้วนะครับว่าสามารถรองรับคนใช้งานเป็นพันล้านคนพร้อมกันได้โดยระบบไม่ล่ม อีกเหตุผลสำคัญก็คือความเร็วในการพัฒนานะครับ ทีม Gemini ของ Google พัฒนาโมเดลได้เร็วและดุเดือดมากๆ อัปเดตกันแทบจะรายสัปดาห์ Apple ต้องการพันธมิตรที่วิ่งเร็วขนาดนี้ เพื่อที่จะพา Siri วิ่งกวดคู่แข่งให้ทัน แล้วในทางเทคนิคมันทำงานยังไงนะครับ เราต้องโหลดแอป Google มาลงเครื่องไหม ข่าวดีก็คือไม่จำเป็นนะครับ ไอเดียของดีลนี้คือการฝัง Gemini ลงไปในรากฐานของ iOS เลย ผู้ใช้งานเนี่ยไม่ต้องออกจากหน้าจอที่ใช้อยู่ ไม่ต้องสลับแอป สิ่งที่ผู้ใช้งานเห็นก็ยังคงเป็น Siri หน้าตาเป็นมิตรคนเดิมนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือความฉลาด Siri เวอร์ชันใหม่นี้ซึ่งอาจจะมาพร้อมกับ iOS เวอร์ชันล่าสุด จะทำการทิ้งระบบเก่าที่ลากยาวมาตั้งแต่สมัย iOS 5 ที่เปิดตัว Siri ครั้งแรกในปี 2011 ทิ้งไปนะครับ แล้วใช้สมองของ Gemini คิดแทนทั้งหมด แต่หลายคนอาจจะตั้งคำถามนะครับว่าแล้วเรื่องข้อมูลส่วนตัว ในเมื่อ Google มาทำแทน มันจะเกิดอะไรขึ้นกับ Apple ที่ขึ้นชื่อเรื่อง Privacy Apple จะยอมส่งข้อมูลเราไปให้ Google กินฟรีๆจริง ๆ หรือ ต้องบอกว่าตรงนี้เลยนะครับ คือศิลปะแห่งการเจรจาของดีลนี้อย่างแท้จริง Apple ยืนยันเสียงแข็งนะครับว่าความเป็นส่วนตัวของลูกค้าคือเรื่องสำคัญที่สุด รูปแบบการทำงานจะเป็นแบบไฮบริดนะครับหนึ่งก็คือ on device งานง่ายๆทั่วไป การประมวลผลคำสั่งพื้นฐาน จะทำบนชิปใน iPhone ของผู้ใช้โดยตรง ไม่มีการส่งข้อมูลออกไปไหน 2. Private Cloud Computing งานที่ยากขึ้นมาหน่อย Apple จะมีเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองที่เป็นระบบปิด และ 3. Google Gemini สำหรับงานที่ซับซ้อนมาก ๆ ที่ต้องใช้ความรู้ระดับ World Knowledge Apple จะส่งข้อมูลไปให้ Gemini ประมวลผล แต่ข้อมูลนั้นเนี่ยจะถูกปิดบังตัวตน และ Google จะไม่มีสิทธิ์บันทึกข้อมูลนั้น หรือเอาไปฝึกใช้ AI ของตัวเองต่อ นี่คือข้อตกลงที่ Apple น่าจะบีบ Google จนหน้าเขียว เพื่อแลกกับการได้เข้ามาอยู่ใน iPhone นั่นเอง แล้วคำถามที่น่าสนใจนะครับ Chat GPT เพื่อนเก่าของ Apple พวกเขาไปอยู่ไหนนะครับ Apple บอกว่า Chat GPT ก็ยังคงอยู่นะครับ ไม่ได้ทิ้งกันไปไหน แต่มันจะถูกวางตำแหน่งไว้สำหรับคำถามเฉพาะทาง หรือการใช้เหตุผลขั้นสูง อนาคตเราอาจจะเห็นระบบที่ฉลาดพอจะเลือกให้เราเองนะครับ สมมุติเราถามเรื่องร้านอาหารแนะนำแถวสยาม ระบบอาจจะดึงข้อมูลจาก Google Maps ผ่าน Gemini เพราะมันแม่นยำกว่า แต่ถ้าเราถามว่าช่วยร่างสัญญาเช่าซื้อคอนโดให้หน่อย ระบบอาจจะสลับไปใช้ Chat GPT ให้เอง โดยที่เราไม่ต้องสั่งเลย นี่คือวิสัยทัศน์ของ Apple ครับ คือเป็น AI Platform Agnostic หรือการเป็นคนกลางที่ไม่ยึดติดกับค่าย ขอแค่ส่งมอบคำตอบที่ดีที่สุดให้ผู้ใช้งานได้ก็พอ และคำถามที่สำคัญที่สุดที่ท่านผู้ฟังหลายท่านน่าจะสงสัยกันนะครับว่า ในเกมนี้เนี่ยใครคือผู้ชนะตัวจริง ถ้ามองกันตามเนื้อผ้านะครับ Apple คือผู้ชนะ เพราะ Apple สามารถแก้จุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของตัวเองได้ในชั่วข้ามคืน พวกเขาลดความเสี่ยงในการวิจัยและพัฒนาเอง ที่อาจจะล้มเหลว และได้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดในตลาดมาใส่ในมือลูกค้าแบบทันที เป็นการซื้อเวลาเพื่อรักษาฐานแฟนคลับไม่ให้หนีไปใช้ Android และ Google ก็เป็นผู้ชนะเช่นกันนะครับ เผลอๆอาจจะชนะเยอะกว่าด้วย ให้ลองคิดดูนะครับ ในอเมริกาวัยรุ่นกว่า 80-90% ใช้ iPhone การที่ Google Gemini ได้เข้าไปฝังตัวอยู่ในอุปกรณ์เหล่านี้ เท่ากับว่า Google สามารถเข้าถึงผู้ใช้งานระดับพรีเมียมได้อย่างมหาศาล ถึงแม้ Apple จะบอกว่าห้าม Google เก็บข้อมูลส่วนตัว แต่ Google จะได้ข้อมูล Trend Data ครับ พวกเขาจะรู้ว่าคนทั่วโลกกำลังถามอะไร สงสัยอะไร สนใจเรื่องอะไรแบบ Real Time ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมีค่ามหาศาลในการปรับปรุงโมเดล AI ให้ฉลาดยิ่งขึ้นไปอีก และที่สำคัญนี่คือการตอกย้ำว่า Google ยังคงเป็น backbone ของโลกอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะผ่าน Search Engine หรือผ่าน AI สำหรับมุมมองของผู้ใช้งานอย่างพวกเรานะครับ ผมมองว่านี่คือเรื่องที่ดีนะครับ เราจะได้ใช้ Siri ที่ฉลาดขึ้นจริงๆสักที เราจะได้เลิกหงุดหงิดกับการที่ Siri บอกว่า ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูด หรือทำได้แค่ตั้งนาฬิกาปลุก แต่มันก็สะท้อนให้เห็นความจริงบางอย่างของ Apple ในยุคนี้นะครับ สังเกตกันไหมครับว่า Apple มักจะช้ากว่าชาวบ้านเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจอ 120 Hz เรื่องพอร์ต USB-C เรื่องการปรับแต่งหน้าจอ widget ที่ Android ทำมาได้เป็น 10 ปีแล้ว Apple เพิ่งจะเริ่มทำ หรือแม้แต่ข่าวลือเรื่อง iPhone พับได้ที่คาดว่าจะมาสิ้นปีนี้ ทั้งที่ Samsung ออกรุ่นพับมาได้จนถึงรุ่นที่ 7 แล้ว หรือแบรนด์จีนอย่างหัวเว่ยที่ทำมือถือพับ 3 ทบไปแล้ว แต่นี่แหละครับคือวิถีแห่ง Apple พวกเขาไม่เคยแข่งว่าเป็นคนแรกหรือเป็น First Mover แต่พวกเขาแข่งกันที่การเป็นคนทำให้ดีที่สุดหรือ Best Implementer Apple รอจนกว่าเทคโนโลยีมันจะนิ่งจริงๆ รอจนกว่าจะหา partner ที่ใช่เจอ แล้วค่อยปล่อยของออกมา และทำการตลาดให้ดูเหมือนว่าเป็นนวัตกรรมเปลี่ยนโลก การจับมือกับ Google ครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับ มันคือการยอมรับไกลๆว่าโอเค เราทำ AI เองไม่เก่งเท่าเขา งั้นเรายืมมือเขามาทำให้มันสมบูรณ์แบบในแบบของเราดีกว่า สรุปแล้วดีลนี้คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่ Apple ยอมลดทิฐิเพื่อแลกกับความอยู่รอดและความเป็นผู้นำในยุค AI นั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ Apple ที่ตัดสินใจใช้ Google Gemini ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Bloomberg The Verge 9 to 5 Mac CNBC และ TechCrunch สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ